ถ้าได้ฟังในช่วงก่อนตายในมิคสาลาสูตรใครจะเลวมาขนาดไหนก็ตามไม่สนใจก่อนตายคุณได้ฟังคำตถาคตไหม ถ้าได้ฟังผู้เจ้ารับประกันว่าจะละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้ สังโยชน์คือเครื่องร้อยลัดให้สัตว์เนี่ยติดอยู่ในภพจะมี10ละได้5ครึ่งหนึ่งเลย ใครละได้5แล้วได้ฟังคำตถาคตก่อนตายจะละได้อีก5จะได้เป็นอรหันต์นี่เป็นประโยชน์มากต่อคนที่กำลังใกล้จะเสียชีวิตพระอานนท์ถามผู้เจ้าเลยทำไมศพเนี่ยมีผิวพรรณผ่องใสผู้เจ้าบอกอานนท์ไม่ผ่องใสได้อย่างไรนี่เป็นอานิสงส์ของการได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตโสดาบันกับสกทาคามีละสังโยชน์ได้แค่3ตัวจาก10ตัว อีก2ตัวเนี่ยคือพวกละสังโยชน์5ได้หรือพวกอนาคามีเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา